สวัสดีครับตู่เชียงใหม่นะครับ เครื่องตัดหญ้ามือสองนะครับ ตัวนี้จะส่งไปจังหวัด ประจวบคีรีขันธ์นะครับ ร้อยตรีประกอบนะครับ อยากเห็นคลิปก่อนนะครับ ก่อนการโอนนะครับ ตัวชุดก้านตัดนะครับ เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็เป็นมือสองตัวแท้ Honda นะครับ จะนะฮะอย่างที่บอก Honda จะปั๊มตัวนูน ไว้นะครับ จะมีเลขสแตมป์นะครับ ตัวนี้เป็นมือสองอาจจะเลือนไปบ้าง แต่รับประกันเป็นมือสองตัวแท้นะครับ ไส้กรองอากาศเปลี่ยนให้ใหม่ยกเครื่องใหม่ นะครับ ชุดคลัตช์เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวจะมาฟังเสียงนะครับ เดี๋ยวนะครับยังไม่จบ สายสะพายเปลี่ยนให้ใหม่ นะครับ แถมให้ใหม่ ชุดประแจแถมนะครับ ใบมีด 12 นิ้วแถมเอามาฟังเสียงดีกว่าครับ กดสวิตช์ นะฮะ สตาร์ทติดง่ายเลยนะครับ ลองเร่งดู ในการขนส่งนะครับ ทางเราจะเอาน้ำมันเครื่องและน้ำมันเบนซินออกทั้งหมดนะครับ ต้องไปหาใส่เองข้างหน้านะครับ ตามนี้นะครับ นะ